สวัสดีครับพบกับผมครับอาจารย์ภู่ คชสารครับวันนี้นะครับมาเจอนะเทปพิเศษนะครับกับ Horoworld นะครับวันนี้เรามาไลฟ์สดกันครับผ่านเว็บไซต์นะครับ Horoworld นะครับแฟนเพจที่นะมีคนนะครับกดถูกใจ 300,000 กว่าคนถูกใจนะฮะต้องบอกอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นแปลว่าวันนี้นะครับเราจะมีเรื่องราวดีๆนะครับในช่วงของวันวาเลนไทน์นะครับเดือนแห่งความรักนะครับ14 กุมภาพันธ์ใกล้มาถึงแล้วนะครับใครที่ยังมีปัญหาเรื่องของความรักนะใครที่ยังไม่เจอเนื้อคู่นะครับในช่วงท้ายๆนะครับของคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามีการตอบคำถามเกี่ยวกับดวงชะตาชีวิตของท่านแบบเจาะลึกอย่างแน่นอนครับแต่ว่าก่อนที่จะไปดูดวงของแต่ละท่านว่าดวงใครดวงดีดวงใครดวงตกนะครับวันนี้เนี่ยเราไปฟังประเด็นนะครับนะของเดือนนี้ในช่วงของวาเลนไทน์ว่าราศีใดในช่วงนี้จะไม่นก อาจารย์แล้วนกมันคืออะไรเนาะยิงนกเหรอครับไม่ใช่นะฮะไม่นกแปลว่าจะสมหวังเรื่องของความรัก แปลว่าบางคนนั้นแต่งงานมาแล้วอาจารย์นะอยากให้แฟนมาขอนะในช่วงเดือนแห่งความรักนะฮะจะมีโอกาสได้ขอไหม แปลว่าราศีใดล่ะลัคนาราศีใดล่ะที่จะมีเกณฑ์ที่ดีในเรื่องเกี่ยวความรักอาจารย์ขึ้นคานอยู่นะอยากลงจากคาน มีไหมราศีหนูจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้หรือเปล่าแหมเป็นคำถามที่น่าสนใจที่ใครก็อยากที่จะรู้ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นแปลว่าวันนี้นะครับเราจะมาไขข้อข้องใจในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักของคนทั้ง12ราศีว่าราศีใดจะเด่นในเรื่องของความรักจะไม่มีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับนกนะแปลว่าโดนถูกทิ้งไปนะมีเกณฑ์แบบ happy มีความสุขเรื่องของความรักนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับหนึ่งราศีแรกที่ดวงคุณนั้นจะโดดเด่นครับในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะครับนั่นคือราศีเมษครับผมขอการันตีครับแม่ราศีเมษคนตอนนี้คงจะยิ้มปากฉีกเลยฮะถึงหูถูกต้องไหมครับอาจารย์หนูจะลงจากคานแล้วเหรอคะใช่ถ้าคุณเป็นโสดอยู่คุณมีโอกาสที่จะลงจากคานในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับด้วยเหตุผลที่ว่าคนที่เกิดลัคนาราศีเมษครับณขณะนี้เนี่ยคุณมีดาวศุภเคราะห์หรือดาวแห่งความสำเร็จนั้นโคจรอยู่ในภพของคู่ครองในช่วงเดือนมกรากุมภาพันธ์มีนาคมแม่อาจารย์ที่ผ่านมายังไม่มีคู่เลยอาจารย์ขึ้นคานอยู่แปลว่าณพื้นฐานดวงในช่วงระยะเวลานี้นะครับใครที่อยากจะมีแฟนมีคู่ต้องใช้เวลานี้แหละในการหาคู่ครองหาความรักอาจารย์ผมอยากที่จะแบบจีบใครสักคนหนึ่งอ่ะได้ไหมได้เลย คนราศีเมษณปัจจุบันนี้เนี่ยแม่ผมชอบผู้หญิงคนนึงเนี่ยนะอยากที่จะไปขอเบอร์ขอ add ไลน์นะได้ไหมคุณมีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะครับหรือมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการสานต่อณปัจจุบันนี้อาจารย์หนูชอบผู้ชายคนนี้เหลือเกินอาจารย์คิดว่าเขาจะมาจีบหนูไหมคะโอ้โหผมมั่นใจเลยณขณะนี้เนี่ย นะคุณอาจจะมีอะไรแบบสะกิดนิดๆหน่อยๆเนี่ยนะคุณอาจจะเป็นเพศผู้หญิงเนี่ยแบบไม่กล้าออกตัวสักเท่าไหร่นะไม่เป็นไรเดี๋ยวผู้ชายนะครับหนูเปล่านะเขามาเองเคยฟังเพลงนี้ไหมแต่หนูเปล่านะเขามาเองก็แปลว่าเรื่องของความรักนะใครเป็นโสดนะมีโอกาสสมหวังความรักมีโอกาสปฏิสัมพันธ์ในเรื่องเกี่ยวกับความรักสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีเมษแม่ฟังแล้วชื่นใจไหมนี่หนึ่งราศีนะที่จะโดดเด่นในพื้นฐานดวงของคุณนะครับส่วนอีกหนึ่งราศีที่โดดเด่นเหมือนกันใช่ย่อยนะครับนั่นก็คือคนที่เกิดลัคนาราศีนะธนูโอ้ ราศีธนูอ่ะในพื้นฐานดวงเนี่ยในพศ นี้นะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ย ใครแบบอึดอัดเรื่องของความรักอาจารย์โดนอึดอัดเรื่องคู่ในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยณปัจจุบันนี้ดวงของคุณเริ่มโดดเด่น ใครมีแฟนอยู่ภาษาโหราศาสตร์นะคุณนะเขาเรียกว่าดาวคู่ครองอยู่ในภพการเงินโอ้โห จริงเหรอคะอาจารย์แปลว่าอะไร คู่ก่อเกิดรายได้ ถ้าสมมุติว่าอาจารย์ที่ผ่านมาเนี่ยขอตังค์แฟน แหมแฟนไม่ค่อยให้ตังค์หนูเลยโอ้โหแม่ใช้เวลานี้แหละครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะจังหวะของเดือนนี้แหละครับนะอยากได้อะไรขอ ที่รักขายังไม่มีรถขับเลยค่ะนะช่วงนี้ยังขับมอเตอร์ไซค์อยู่เลยค่ะยังขึ้นรถเมล์อยู่เลยค่ะนึกออกไหมครับคุณขอเลยครับในพื้นฐานดวงนะปัจจุบันนี้เนี่ยคุณมีเกณฑ์นะในเรื่องเกี่ยวกับการได้ บางสิ่งบางอย่างจากแฟนคุณจากคู่ครองคุณ อาจารย์ขาที่ผ่านมาแฟนหนูลืมหนูค่ะนะไม่ค่อยนะดูแลเอาใจใส่หนูเลยค่ะในพื้นฐานนะปัจจุบันนี้หรือในช่วงที่ผ่านมา ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับนะแฟนคุณอาจจะพาคุณไปเลี้ยงเหลา นะ ที่ผ่านมาที่รักนะไม่ค่อยมีอยากไปกินบุฟเฟ่ต์แล้วกันนะตามข้างทางนะแต่วันนี้เนี่ยอาจจะไปที่รักวันนี้อยากจะมีความสุขกับที่รักเหลือเกินนะพาไปนะ เยาวราชมาไปกินหูฉลามอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นแปลว่าช่วงนี้เนี่ย ใครที่เกิดราศีธนูนะ อซอชอเลาะแฟนไว้นิดหนึ่งเป็นการดีเมื่อใดก็ตามทีที่คุณเนี่ยอซอชอเลาะอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากนั่นแฟนคุณนะจะพร้อมที่จะได้รับการตอบสนองกลับมาตรงนี้อาจารย์ผู้ขอการันตีแม่ฟังและชื่นใจอาจารย์แต่ที่ผ่านมาณปัจจุบันนี้คนที่เกิดลัคนาราศีธนู ยังโสดอยู่เลยอาจารย์คิดว่า พื้นฐานดวงของหนูของผมเนี่ยณปัจจุบันนี้จะมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องความรักโดดเด่นหรือไม่ ดูจากพื้นฐานดวงชะตาชีวิตของคุณแล้วเนี่ยนะถ้าคุณตั้งใจที่จะหาตั้งใจที่จะจีบนะตั้งใจที่จะปฏิสัมพันธ์กับใครในช่วงระยะเวลาของช่วงเดือน กุมภาพันธ์นี้นะครับ คนที่เกิดลัคนาราศีธนูนะครับจะมีเกณฑ์ที่โดดเด่นอย่างมากเหตุผลข้อที่1ดาวประจำตัวของคนที่เกิดลัคนาราศีธนูณปัจจุบันนี้ครับดาวประจำตัวคุณแม่งเป็นลาภะ ลาภะแปลว่าอะไรโชคลาภเป็นดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวกับความสำเร็จเป็นภาวะของความบริบูรณ์ครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าแหมช่วงนี้เนี่ยอารมณ์ของคุณเนี่ยดวงจิตของคุณเนี่ยเขาเรียกเมตตามหานิยมใครๆก็อยากที่จะหมายปองคุณณช่วงระยะเวลานี้แต่เน้นนะฮะเน้นกับคนที่เป็นโสดอย่าไปเน้นเกี่ยวกับคนเก่าเน้นในเรื่องเกี่ยวกับการเจอคนใหม่อาจารย์ขาแฟนหนูนั้นจะกลับมาไหมคะแฟนเก่าทะเลาะกันไปนั่นนี่นู่นค่ะ เอาเขาไปลอยทะเลนะถ้าเคยฟังเพลงนะฮะของพี่โจอี้นะโจอี้บอยเอามันไปลอยทะเลไปเลยปล่อยมันไปตามนั้นนะฮะเน้นในเรื่องเกี่ยวกับการเจอความรักแบบใหม่ๆนะคุณมีโอกาสพบเจออย่างแน่นอนตรงนี้อาจารย์การันตีลัคนาราศีธนู ในหลักโหราศาสตร์ไทยนะดาวคู่ครองคุณคือดาวพุธโหราศาสตร์ไทยแปลว่าเจรจาอ่อนหวานให้ทายดาวพุธแปลว่าคนที่เกิดลัคนาราศีธนูถ้าใครเป็นโสดอยู่ต้องหาคนที่ช่างพูดช่างเจรจา พูดเยอะๆพูดน้ำไหลไฟดับแล้วดีนะครับพูดจนคุณเนี่ยนะง่วงนอนไปเลยไอ้อย่างเงี้ยโอเคในพื้นฐานดวงนอกจากพูดดีพูดเก่งแล้วยังเกื้อกูลในเรื่องเกี่ยวกับการกันทองของคุณในช่วงระยะเวลานี้ด้วยเพราะฉะนั้นแปลว่าคนที่เกิดลัคนาราศีธนูในช่วงนี้ขอให้ชื่นใจได้ว่าเป็นดวงที่ดีในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักตลอดเดือนกุมภาพันธ์นะเดือนของความรักอย่างแน่นอนครับผมขอการันตีแล้วอีกหนึ่งราศีนะในช่วงนี้ของช่วงเดือน กุมภาพันธ์ เป็นราศีที่ไม่น้อยหน้าราศีเมษและราศีธนูนะครับนั่นคือราศีสิงห์ ใครที่เกิดราศีสิงห์ยกมือขึ้นปึ๊บคุณเปล่าถ้าเป็นคุณใช่ไหมฮะเต็มตัวรับเลยครับว่าคุณจะมีเกณฑ์ที่ดีในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักในพื้นฐานดวงในห้วงระยะเวลาณปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นว่าคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์เนี่ย นะมันมีเกณฑ์ที่ดีเพราะว่าภาษาโหราศาสตร์ไทยเนี่ยดาวคู่ครองของคุณเนี่ยนะฮะมันโคจรมากุมจุดเกิดของคุณอยู่ณช่วงระยะเวลานี้ ในช่วงปีพ.ศ. 2560 นี้นะครับและก็ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ยังมีดาวจุดนี้เนี่ยอยู่ในตำแหน่งนี้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าไอ้พื้นฐานดวงเนี่ยในหลักของโหราศาสตร์ไทยนะครับปัจจุบันนี้เนี่ย ดวงของคุณเนี่ยจะเริ่มแบบกระดีกระดาแล้ว นะใครเป็นโสดอยู่เนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยดวงคุณเนี่ยนะครับมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับเนื้อหอม เนื้อหอมแบบไหน ไม่ต้องใส่น้ำหอมนะคุณนะช่วงนี้ใครก็อยากหมายตาหมายปองคุณณช่วงระยะเวลานี้นะ ไม่ต้องฟังเพลงพี่ป้านนะไม่ต้องยิ้มก็มีเสน่ห์เหลือเกินนะเพราะพื้นฐานดวงในช่วงระยะเวลาเนี้ยณปัจจุบันเนี้ยทำอะไรก็ตามทีเนี่ยนะ จากพื้นฐานดวงคุณนั้นเนี่ยเป็นที่ หมายตาหมายปองอยู่ในช่วงจังหวะตอนนี้อย่างแน่นอนอาจารย์ผู้ขอการันตีครับแต่คนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะฮะ ข้อเสียมันก็มีอยู่บ้างคืออะไรรู้ไหมครับข้อเสียของคนที่เกิดลัคนา นะราศีสิงห์เนี่ยคือหลักโหราศาสตร์เนี่ยคู่ครองเนี่ยในพื้นฐานดวงเนี่ยณปัจจุบันนี้นะครับ คู่ครองเนี่ยอาจจะตามเทียวแล้วเทียวคือ กับตัวของคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะมากในพื้นฐานดวงณปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าดวงเนี้ยจะขยับซ้ายทีจะขยับขวาทีนะครับในปัจจุบันเนี้ยมันมีเหตุที่แบบเฮ้ยที่รัก เธอไปไหนอ่ะเธอทำอะไรอ่ะเธออยู่กับใครอ่ะคือเขารักคุณมากแบบล้นเปี่ยมเลยต้องใช้คำนี้เพราะฉะนั้นแปลว่าไอ้พื้นฐานดวงเนี่ยในพื้นฐานดวงณปัจจุบันนี้เนี่ยเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักของคุณนะ แม่ มันสุดๆนะบางทีก็รักมากเกินไปนะในเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองของคุณถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วหรือคุณมีสามีภรรยาอยู่แล้วในพื้นฐานปัจจุบันนี้นะครับอันนี้อาจจะเหนื่อยในมุมนี้นิดๆหน่อยๆแต่ถ้าคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์อาจารย์ ยกมือขึ้นหนูเป็นโสดค่ะผมเป็นโสดครับ ตอนนี้เนี่ย ถ้าคุณเนี่ยผมใช้คำนี้ก่อนนะ คุณมีเสน่ห์อยู่แล้วเป็นทุนเดิมณปัจจุบันนี้ แต่ถ้าคุณเนี่ยอยากที่จะจีบใครแต่จีบแบบเล่นๆโอ้ อันนี้อันตรายนะคุณนะ จีบใครต้องจีบจริงจังเพราะว่าฝั่งที่คุณไปจีบนั้นนะครับเขาจริงจังมากๆกับคุณแต่สมมุติว่าถ้าคุณนั้น จิงโจ้นะอาจารย์ครับผมไปออสเตรเลียบ่อยครับไปดูจิงโจ้เยอะครับอาจารย์ผมอยากจิงโจ้แหละนะไปโชกกับเขาไปอะไรกับเขา และคนมันผูกพันไปแล้วเนี่ยคุณอันนี้อันตรายนะแทนที่นะจะมีความรักแบบหวานชื่นนะคุณอาจจะโดนตีหัวได้นะฮะเพราะเขาโกรธคุณไงอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นแปลว่าคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์นะครับในปัจจุบันนี้ต้องมีความจริงใจให้กับคู่และคู่ของคุณนั้นก็จะมีความจริงใจให้กับคุณเองด้วยนะครับผมนะเช่นเดียวกันนะฮะแหม คุยไปเรื่อยคุณเย่ราศีธนูถูกต้องครับคุณดีใจด้วยนะฮะคุณไปเกิดราศีธนูเนี่ยนะราศีธนูแฟนสิงห์ค่ะแข่งกันไหมเนี่ย ไม่แข่งกันหรอกนะแต่คุณอยากจะแข่งหรือเปล่าล่ะนะคุณชนิสลานะครับ พิจิกไม่มีบ้างหรอคะอย่าเศร้าครับคุณนะเดี๋ยวมันมีคลิปต่อๆไปนะต้องบอกอย่างนี้แต่ถ้าคุณอยากรู้ดวงนะแนะนำก่อนวันนี้เนี่ย อยากรู้ดวงความรักเป็นพิเศษนะหรือจะเรื่องอื่นก็ตามทีนะส่งอะไรวันเดือนปีและเวลาเกิด นะวันเดือนปีและเวลาเกิดนะครับ คุณจะได้รู้ว่าดวงของคุณเป็นยังไงบ้างอาจารย์ขาดวงแบบนี้เนี่ยหนูสมควรมีคู่หรือสมควรเป็นโสดคะคุณนึกออกไหมเพราะฉะนั้นแปลว่าคุณเนี่ยส่งมาเลย1วันเดือนปีเวลาเกิดแล้วคำถามคุณอยากรู้แบบตรงใจ1ข้อนะครับพิมพ์มานะเดี๋ยวอาจารย์ผู้เนี่ยไลฟ์สดอยู่เนี่ยนะ จะตอบคำถามนะแบบเจาะลึกนะดวงใครดวงมันนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยส่งมาได้เลยนะฮะ โอ้พิจิกมีบ้างไหมคะนะราศีมีนค่ะราศีเมถุน นี่คุณยังเขียนผิดนะจริงๆเนี่ยหลักโหราศาสตร์ไม่มีเดือนเมถุนายนถูกต้องไหมครับมันมีแต่เดือนมิถุนายนเพราะฉะนั้นแปลว่าคนที่เกิดเดือนเมถุนายนนะต้องเป็นราศีมิถุนนะมิถุนเท่านั้นเมถุนมันไม่มีอ่ะคุณมันมีแต่คนเสพเมถุนคุณนึกออกไหมไม่เอาเข้าใจใหม่นะ ราศีมิถุนนะคุณนะ นะเกิดราศีธนูค่ะแต่ลัคนาราศีสิงห์ค่ะเวลาคุณดูดวงนะครับในเรื่องของโหราศาสตร์นะครับถ้าคุณมีราศีเกิดคือวันเดือนปีเกิดเรียกว่าราศีเกิดแล้วก็มีแบบนึงคือวันเดือนปีและมีเวลาเกิดเรียกว่าลัคนาราศีเกิดเพราะฉะนั้นใครที่ผูกดวงกับนักพยากรณ์มืออาชีพแล้วให้ดูดวงนะครับที่ลัคนาราศีเกิดเพราะฉะนั้นแปลว่าใครที่แบบติดตามแฟนเพจนะครับ Horoworld นะครับที่นี่นะครับก็ต้องดูตามลัคนาราศี เดี๋ยววันนี้เนี่ยอาจารย์มีเวลาเยอะนะฮะเรามาดูดวงกันบ้างดีกว่านะอยากรู้ค่ะดวงนั่นนี่นู่นเป็นยังไงบ้างนะ คุณวินิตนะ เกิด21ตุลาคม21เดือนตุลาคมนะครับปีอะไรฮะเนี่ย2530นะ2530เกิด 5 ทุ่ม 14 นาทีนะครับ 5 ทุ่ม 14 นาที เอาถามเรื่องความรักแล้วกันนะไหนๆเป็นช่วงแบบ นะเดือนแห่งความรักนะใกล้วันวาเลนไทน์แล้วนะฮะ อายุ29นะครับ หน้าตาคุณก็นะ ดูดีนะฮะในพื้นฐานนะฮะคือบางสิ่งบางอย่างปุ๊บเนี่ยมันต้องดูหงอเฮงประกอบด้วยไงนะ ว่าหงอเฮงเนี่ยผ่านหรือไม่ผ่านด้วยนะถูกต้องไหมครับนะอ้าว คุณ นะ คุณคนนี้นะครับ21ตุลาคม 2530 5:14 น.นะครับราศีเดิมของคุณคือราศีตุลแต่ถ้าผูกตามเวลาเกิดคุณกลายเป็นคนลัคนาราศีกรกฎเพราะฉะนั้นแปลว่าใครก็ตามทีนะที่คุณผูกดวงแล้วปุ๊บเนี่ยอาจารย์ดูดวงให้ปุ๊บเนี่ยคุณต้องอ่านลัคนาราศีกรกฎเข้าเว็บไซต์นะครับนะ Horoworld นะครับหรือ @sign นะครับ Horoworld นะครับ add ไลน์นะอาจารย์ก็เป็นนะติดตามด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ไปฟังข่าวข่าวก็ต้องดูแหละราศีลัคนาราศีกรกฎนะครับพื้นฐานดวงของคุณในหลักโหราศาสตร์ไทยดวงคุณเป็นดวงคู่สร้างนะแปลว่าพื้นฐานดวงของคุณนั้นเนี่ยสามารถที่จะมีแฟนได้แต่มีโอกาสมีแฟนได้เรื่อยๆในพื้นฐานดวงนะฮะอายุอานามนะฮะอีกประมาณสัก9เดือนนะฮะก็จะ30แล้วดวงของคุณเนี่ยถ้ามีแฟนปุ๊บเนี่ยคุณต้องแบบรีบมัดมือชก นะต้องรีบแต่งงานสัก 2-3 ปีต้องแต่งงานแล้วแต่สมมุติว่าถ้าคุณนั้นน่ะปล่อยผ่านปล่อยเลยไปเนี่ยเกณฑ์ในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของปัญหานะต้องบอกงี้นะครับเพราะฉะนั้นดวงแบบนี้มีคู่ครองได้แต่ต้องหาคนที่อายุ แก่กว่ามากๆแล้วจะดีอาจารย์ขาแก่เท่าไหร่ดีคะ คุณ29ใช่ไหมเอาสัก60ไหมเดี๋ยวเขาใกล้ตายแล้วปุ๊บเนี่ยคุณได้สมบัติไงเอาเปล่าไม่เอานะแปลว่าพื้นฐานดวงตาชีวิตนะครับแก่เท่าไหร่ก็ได้เอาบรรทัดฐานคืออายุคุณเป็นที่ตั้ง29 30ได้ไหมคะอาจารย์40ได้ไหมคะ35ได้ไหมคะแล้วแต่คุณ ได้แต่คุณเลยนะครับแต่ต้องหาอายุเยอะมากกว่า ถ้าอยากกินเด็กนะไม่ work นะอายุอ่อนกว่าไม่ work และไม่ดีนะครับตามนี้นะ ต่อไปนะครับนะ ความรักนะครับคุณ วานิกานะครับอาจผิดขออภัยนะครับเกิดวันที่13นะฮะเดือนกรกฎาคม นะพ.ศ. 2528นะใครที่ส่งมานะครับแนะนำว่าส่งเวลาเกิดมาด้วยนะครับผมจะดีมากนะใครไม่รู้นะครับ ก็ลองโทรถามคุณพ่อคุณแม่ดูหรือว่านะถ่ายนะ iMobile นะใบสามารถของเราเอากล้องเราถ่ายชึกนะใน อะไรครับใบสูติบัตรเนี่ยนะเก็บไว้กับตัวนะจะได้ไม่ลืมนะครับ โอเคถามเรื่องของความรักนะถามว่ายังไงนะไม่คือวันหลังคุณส่งคำถามมาเนี่ยคุณอาจจะส่งว่าอาจารย์ขาหนูเป็นโสดอยู่ค่ะหนูจะมีแฟนหรือเปล่าคะแล้วแฟนหนูจะเป็นยังไงคะหน้าตาแบบไหนคะคุณส่งมาประมาณนี้นะ ราศีเดิมของคุณคือราศีมิถุนเพราะว่าคุณไม่มีเวลาเกิดคุณจึงยังตกอยู่ที่ราศีมิถุนอยู่นะครับซึ่งในพื้นฐานดวงถ้าคุณไม่มีเวลาเกิดเนี่ยภาษาโหราศาสตร์ไทยครับดาวคู่ครองของคุณโคจรอยู่ในภพมรณะ ชื่อฟังดีไหมล่ะคุณเอ้ยนะมรณะนะหนึ่งคู่ครองเป็นมรณะคู่ครองเจ็บป่วยคู่ครองนะมีโอกาสตายก่อนเรานะหรือว่าเขาตายช้าเราต้องไปพยาบาลเขาคู่ครองเป็นมรณะคู่ครองอยู่ทางไกลอะไรอย่างนี้ก็ได้ในพื้นฐานดวงเดิมของคุณนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าดวงนี้ไม่ได้อาภัพเรื่องคู่แต่ว่าหลักโหราศาสตร์ไทยอ่ะคู่อ่ะนะมันอาจจะเป็นภาระอะไรบางอย่างสำหรับคุณนะป่วยอ่อนๆแอดเจ็บไข้ได้ป่วยได้ในชะตาเดิมก็บอกงี้นะครับถ้าพูดถึงช่วงนี้เรื่องของความรักของคุณเนี่ยคุณมีดาวบาปเคราะห์นะเขาเรียกดาวโทษคุกเนี่ยโคจรเล็งกับดาวความรักของคุณณช่วงระยะเวลาปัจจุบันนี้เลยนะเพราะฉะนั้นแปลว่าตอนนี้ถ้าคุณมีแฟนอยู่มีความรักอยู่คุณมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับการมีปัญหาได้นะนี่ต้องระวังให้ดีนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นโสดอาจารย์ขาหนูโสดอยู่ค่ะณปัจจุบันนี้อาจารย์แนะนำว่าปัจจุบันนี้ โสดต่อไปจะสบายใจดีนะฮะ อาจารย์อยากจะคบกับใครสักคนหนึ่งอย่าพึ่งเพราะมีโอกาสเนี่ยสร้างปัญหาให้กับตัวเองนะเอากระดูกมาแขวนคอตัวเองนะครับมันจะไม่สบายใจเป็นโสดได้ดีถ้ามี